สวัสดีครับ เชฟด้า Everest Trader ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่รายการติดดาบด้วยกราฟเปล่า XAUUSD Price Action ประจำวันอังคารที่ 18 กุมภาพันธ์ พศ 2568 การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาผลตอบแทนและประเมินความเสี่ยงในสินค้าก่อนการตัดสินใจลงทุน แนวโน้มกราฟในที่นี้ใช้เพื่อการศึกษาเท่านั้นไม่ได้เป็นการแนะนำหรือชักชวนให้ลงทุน เริ่มต้นด้วยการเปิดกราฟและทำตามคอนเซปต์ 1 ลาก trend line ได้แนวโน้ม 2 หาต้านรับปรับ Fibo 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราก็เริ่มจากการเปิดกราฟ Gold Spot รายวันนะครับ เริ่มจากข้อ 1 หา trend line ได้แนวโน้ม เราก็ลาก trend line เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่ EP ที่ 12.1 นะครับ ยังใช้ได้ 3 เส้นนี้ยังใช้ได้ปกตินะครับ แนวโน้มก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็มีการพักตัวลงมานิดนึงนะครับ ยังไม่หลุด trend line เส้นกลางนะครับ เป็น trend line เส้นแบ่งนะครับเส้นนี้ ข้อ 2 หาต้านรับปรับ Fibo แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากกราฟยังไม่เบรก ยังไม่ทะลุ 0% ตรงนี้นะครับ 2942 แล้วก็ยังไม่หลุด 100% 2583 นะครับ แนวต้านแนวรับ สีม่วงด้านขวามือนี้ เป็นแนวต้านแนวรับ Fibonacci Retracement แล้วก็แนวต้านแนวรับธรรมชาตินะครับ ยังใช้ได้ปกติครับ ข้อ 3 หา Fibo X Take เป้ายืด เราไปดูกันว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนอื่นก็ต้อง ประเมินแท่งเทียนก่อนนะครับ แท่งเทียนล่าสุดปิดยังไงนะครับ ปิดเป็นแดงอุ้มเขียวนะครับ เป็นแดงอุ้มเขียวครับ อันนี้ไงครับ อันนี้ราคาเปิด ของแท่งเขียว อยู่สูงกว่าราคาปิดของแท่งแดงนะครับ เป็นแดงอุ้มเขียวก็คือ bullish harami นะครับ มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับ เราก็จะไปหาเป้าขึ้นกันครับ เป้ายืดขยายขึ้นหายังไง ก็หาจาก สัญญาณแท่งเทียนกลับตัวจาก low ไป high แล้วก็ไปที่จุด retracement นะครับ เป้ายืดขยายขึ้นนะครับ กราฟมาพักตัวตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ เป็น pin bar แล้วก็ขึ้นตรงนี้ เป้ายืดขยายขึ้นรายวัน ก็ตรงนี้เลยครับ pin bar ขึ้นไปเป็น bearish harami bearish reversal นะครับ แล้วก็ทุบลงมา แล้วก็ เป็น bullish harami นะครับ ตรงนี้เป็นเป้ายืดสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสัก 4 ชั่วโมงครับ จะได้เห็นชัด นะกราฟ 4 ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ครับ หาเป้ายืดขยายขึ้นนะครับ ก็จะหาจากจุด low ไปจุด high แล้วก็มาที่จุดพักตัวนะครับ ตรงนี้ low คือ pin bar bullish pin bar นะครับ ปรับตัวขึ้นเป็นแดงกลืนเขียว bearish engulfing แล้วก็ทุบลงมาเกิดเป็น bullish reversal นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น แล้วก็จะหาเป้าขึ้นใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ จาก low ไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัว retracement นะครับ ก็จะได้เป้ายืดขยายขึ้นเป้าแรก 2923 ที่ 61.8% นะครับ ที่ 100% 2953 แล้ว 161.8% ก็คือ 3,000 เดี๋ยวเราบันทึกเอาไว้ครับ เป็น 4 ชั่วโมงนะครับ จะได้เห็นชัดกว่า 2923 2953 เป็น 100% แล้วก็ 3,000 เป็น 161.8% ก็ได้เป้ายืดขยายขึ้นใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เป้าแรก 2923 ก็มีแนวโน้ม ตรงนี้มีแนวโน้มขึ้นมานะครับ ไม่มีแนวต้านด้วยนะครับ ถ้าผ่าน 2923 ได้ก็จะไปเจอแนวต้าน 2942 แล้วก็เป็น trend line ด้วย ก็จะมี trend line รับอยู่นะครับ เป็น trend line ถ้าผ่าน trend line ได้ก็ 2953 ตรงนี้อาจจะพอดีกันนะครับ 2953 กับ trend line ตรงนี้ แล้วถ้าทะลุไปได้ก็ไปจบที่ 3,000 นะครับ รับกราฟ Gold Spot ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นครับ กราฟต่อไปเราไปดูกราฟทองคำแท่งนะครับ 96.50% ก่อนอื่นก็ดูลาก trend line ก่อนนะครับ ลาก trend line ได้แนวโน้ม ตรงนี้ trend line ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ยังใช้เส้นเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลากเพิ่มอีก1เส้นนะครับ เราก็จะโคลนเส้นนี้ เส้นลาย trend line เส้นหนุนเส้นนี้นะครับ 1 เส้น แล้วก็เอามาแปะที่ประมาณตรงนี้นะครับ เป็น high ตรงนี้ นี่ครับ แท่งนี้ แท่งแดง pin bar แท่งนี้นะครับ ก็เอาเส้นนี้มาแปะ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้ trend line เพิ่ม1เส้นนะครับ แนวโน้มก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็หลุดเส้น trend line เส้นแบ่ง หลุดมาตรงนี้ก็เป็น ตรงนี้ก็จะมีแรงซื้อนะครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับฟิโบ แนวต้านแนวรับของทองคำแท่งสีม่วงด้านขวามือนี้ก็ยังใช้ได้ปกติครับ เนื่องจากกราฟยังไม่เบรก 0% ที่ 47,410 แล้วก็ยังไม่ทะลุร่วงลงมาถึง 42,000 นะครับ low ก็อยู่ตรงนี้ high อยู่ตรงนี้นะครับ แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ก็ใช้ได้ปกติครับ ไม่ต้องหาเพิ่มนะครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราไปดูกันว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยาย ก่อนอื่นก็ต้องดูแท่งเทียนก่อนว่าแท่งเทียนล่าสุดปิดยังไง แท่งเทียนล่าสุดปิดเป็น bullish reversal นะครับ เหมือนจะเป็น bullish reversal นะครับ ต้องรอ confirm อีกหนึ่งแท่ง ถ้าแท่งต่อไปแท่งวันนี้ปิดสูงกว่าราคา ถ้าแท่งต่อไปเนี่ยเป็นเขียวเป็น bullish เนี่ยก็จะเป็น bullish reversal นะครับ แต่ตรงนี้ก็มีแนวโน้มที่จะใช่นะครับ เราก็จะอนุมานไปก่อนว่ามันน่าจะเป็น bullish reversal นะครับ bullish reversal คืออะไร ก็คือราคาปิดของแท่งนี้ ก็คือตรงปลายนี้เห็นไหมครับ ตรงปลายของเนื้อเทียนนี้อยู่ต่ำกว่าราคาเปิดของโทษทีครับ ราคาเปิดของแท่งนี้อยู่ต่ำกว่าราคาปิดของแท่งแดงนี่ครับ มันปิดตรงนี้ใช่ไหมครับ แท่งแดงมันขายลงมา มันปิดตรงนี้ อันนี้อยู่ต่ำกว่า เห็นไหมครับ มันเหลื่อมๆกันนิดหนึ่ง ก็จะเป็น bullish reversal หมายความว่ามีการปรับตัวขึ้นนะครับ มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นนะครับ สอดคล้องกับเส้น trend line เส้นแบ่งเส้นนี้ที่เมื่อกราฟหลุดเส้น trend line ลงมาก็จะเป็นช่วงที่มีแรงซื้อครับ ตรงนี้นะครับ มีแรงซื้อ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับ เราก็จะไปหาเป้ายืดขยายขึ้นกัน หาเป้ายืดขยายขึ้น หายังไงก็จะหาจากสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวจากจุด low ไปจุด high แล้วก็มาที่จุดพักตัว retracement นะครับ ตรงนี้ low คืออันนี้นะครับ pin bar ตัวนี้อยู่ต่ำกว่าตัวนี้นะครับ ใช้ pin bar ตัวนี้ low เป็น pin bar bullish แล้วก็ปรับตัวขึ้น เป็น bearish pin bar ทุบลงมาเกิด bullish reversal นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น แล้วก็จะทำการเรียก Fibo extension ลากจาก low นี้นะครับ ไป high แล้วก็มาที่จุดพักตัว ตรงนี้ ก็จะได้เป้ายืดขยายขึ้น เดี๋ยวเราก็จะทำการคำนวณนะครับ เป้าแรก 101,903.33 ตรงนี้นะครับ การคำนวณก็วิธีการคำนวณนี่ต้าแปะไว้ให้แล้วนะครับ ดูข้างล่างนี้นะครับ เอาไปคูณ 0.4729 นะครับ เดี๋ยวเราจะคูณกันเลยนะครับ 101,000 101903.09 48,190 48,190 เป้าที่ 100% 105 015.12 คูณ 0.4729 49,660 เป้าที่ 3 เป้าที่ 161.8% 101,10049.39 คูณ 0.4729 เท่ากับ 52,040 52,040 เป็น 161.8% นะครับ ก็ได้เป้ายืดขยายมาเรียบร้อย กราฟก็มีแนวโน้ม ปรับตัวขึ้น โดยที่จะไปชน trend line เส้นนี้ก่อน ถ้าผ่านได้ ก็จะไปเจอ แนวต้าน 47,410 ถ้าผ่านได้ก็จะไป 48,190 ไล่ไปเลยครับ อันนี้นะครับ ถ้าเบรก ได้นะครับสำหรับทองคำแท่งก็มีแนวโน้ม ปรับตัวขึ้นครับ ต่อไปเราไปดูกราฟค่าเงินบาทนะครับ ค่าเงินบาทรายวันเริ่ม จากข้อ 1 เราลาก trend line หาแนวโน้มก่อนนะครับ trend line ก็ยังใช้ trend line เส้นเดิมครับ trend line เส้นนี้ไม่ใช่นะครับ trend line ยังใช้ trend line เส้นเดิมนะครับ เส้นนี้ เป็นแนวโน้มขาลง sideway down นะครับ ลง sideway down นะครับ เดี๋ยวเราเพิ่ม trend line อีกหนึ่งเส้นนะครับ โดยการโคลนเส้นนี้ เอาไปแปะ high นี้นะครับ high นี้ เอาเส้นนี้ไปแปะเลยนะครับ ก็จะได้เพิ่มมาหนึ่งเส้น ครับ นอกนั้นก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ ข้อ 2 หาต้านรับปรับฟิโบ แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ก็ยังใช้ได้ปกติครับ เนื่องจากกราฟก็ยังไม่ได้เบรก ตรง 100% ตรงนี้ครับ high นี้กับ low นี้ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมครับ กราฟยังอยู่ในกรอบนี้อยู่นะครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราไปดูกันว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนอื่นก็ต้องดูแท่งเทียนก่อนว่าแท่งเทียนล่าสุดปิดเป็นอะไร แท่งเทียนล่าสุด ตรงนี้ก็เป็นกึ่งๆจะเป็นโดจินะครับ คล้ายๆจะเป็นโดจิ จะมีเนื้อเทียนตรงกลางเล็กๆครับ แล้วก็ไส้ข้างบนกับไส้ข้างล่างมัน เท่าๆกันนะครับ แต่ว่า โดจิก็คือตลาดจะลังเลนะครับ กราฟจะลังเลว่าจะขึ้นหรือจะลง แต่ทีนี้มันจะมี pin bar ตัวนี้ bullish pin bar มันคุมตลาดอยู่นะครับ เนื่องจากนะครับจุดต่ำสุด มันอยู่ต่ำกว่านะครับ เราก็จะอนุมานว่ามันน่าจะปรับตัวขึ้นจากสัญญาณ pin bar ตัวนี้ ที่มันคุมตลาดอยู่นะครับ กราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับ ซึ่งเป้ายืดขยายขึ้นเราก็หาไว้แล้วเช่นกัน นะครับ เป้าแรก 34.03 นะครับ เป้าที่ 2 34.32 นี่นะครับ ในกรณีที่มันปรับตัวลง เดี๋ยวเราจะไปหาเป้าลงนะครับ เนื่องจากมันก็เป็นโดจิ ถ้ามันปรับตัวลง เราก็ จะหาเป้าลงครับ เป้ายืดขยายลงหายังไง ก็หาจาก สัญญาณแท่งเทียนกลับตัวจุด High ไปจุด Low แล้วก็ไปที่จุดพักตัว Retracement นะครับ กราฟอยู่ตรงนี้ย้อนกลับมา High ที่ จะหาก็คือตัวนี้เป็น bearish pin bar นะครับ ทุบลงมา เกิดเป็นเขียวกลืนแดง bullish engulfing นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้น แล้วก็เจอโดจิตัวนี้ สัญญาณปรับตัวลง นะครับ ก็จะหาเป้าลงครับ โดยการใช้ Fibo Extension ลากจาก High ลงมา Low แล้วก็ไปที่จุดพักตัว ตรงนี้ แล้วเราก็จะบันทึกเอาไว้นะครับ เป้าแรก 33.84 นะครับ อันนี้ 33.84 เดี๋ยวเราก็จะบันทึกเอาไว้นะครับ เป้ายืดขยายลง เป็นรายวันนะครับ 33.84 ซึ่งกราฟลงไปแล้วนะครับ ถ้าลงไปแล้วก็จะวิ่งไปที่ 100% ครับ วิ่งไปที่ 33.59 ตรงนี้กราฟยังไม่ถึงนะครับ แล้วก็จะลง ถ้าหลุด 33.59 ก็จะลงไปที่ 161.8% ก็คือ 33.18 นะครับ ก็จะได้เป้ายืดขยายลง มาเรียบร้อยนะครับ เนื่องจากกราฟมันก็ปิดเป็นกึ่งๆจะเป็น doji ด้วยนะครับ เราก็หาไปเลยครับ เราก็มีทั้งเป้าขึ้นและเป้าลงนะครับ ถ้ามันลงมาก็จะมีแนวรับตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็จะมี trend line ด้วย ถ้ามันขึ้นไปก็มีแนวต้าน 3392 สีม่วงด้านขวามือนี้นะครับ แล้วก็จะมี trend line อีกหนึ่งเส้น trend line เส้นแบ่งตรงกลางนี้นะครับสำหรับค่าเงินบาทก็มีแนวโน้ม ปรับตัวขึ้นนะครับ ประเมินจาก pin bar ตัวนี้นะครับ กราฟต่อไปเราไปดูค่าเงินเยนกันนะครับ ค่าเงินเยนก็เริ่มจากลาก trend line ได้แนวโน้ม trend line เราลากเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ trend line เป็น trend line เส้นกดเส้นนี้นะครับ กราฟมีแนวโน้มปรับตัวลงนะครับ เดี๋ยวเราจะ clone trend line เส้นนี้ เอาโคลนเส้นกดนี้นะครับ โคลนขึ้นมา 1 เส้น แล้วก็ลาก เอาเส้นที่โคลนมาเนี่ย เอาไปแปะตรง high นี้นะครับ ตรงนี้จะมี high อยู่ ตรงนี้ไม่ใช่ นี่ครับ high นี้ high ตรงนี้ครับ เป็นเส้นแบ่ง ได้ trend line มาอีกหนึ่งเส้นนะครับ เป็น trend line เส้นแบ่ง ก็จะได้ trend line ตอนนี้ได้ 4 เส้นนะครับ เส้นนี้ลบไปก็ได้ครับ ได้เป็น trend line 3 เส้นนะครับ มันเยอะไป ข้อ 2 หาต้านรับหลัก Fibo แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ กราฟยังไม่ break high 0% ตรงนี้นะครับ แล้วก็ low อยู่ตรงนี้ กราฟยังไม่เบรกด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็ยังใช้แนวต้านแนวรับสีม่วงด้านขวามือนี้ได้เหมือนเดิมครับ ทั้งแนวต้านแนวรับ Fibo Retracement และ แนวต้านแนวรับธรรมชาติครับ ยังใช้ได้ครับ ข้อ 3 หา Fibo X เช็คเป้ายืด เราไปดูว่ากราฟจะไปได้ถึงไหนนะครับ โดยการหาเป้ายืดขยายก่อนอื่นก็ต้องไปดูแท่งเทียนก่อนว่าปิดเป็นยังไง แท่งเทียนล่าสุดคือแท่งนี้ปิด แท่งนี้ครับ ปิดเป็น bullish นะครับ ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับ ยังไม่มีสัญญาณขายนะครับ ตรงนี้ เราก็ จะไปหาเป้ายืดขยายขึ้น ซึ่งเป้าขึ้นเราก็หาไว้แล้วนะครับ เมื่อวานนี้เราหาไว้แล้วเป้าแรก 22.40 นะครับนี่ แล้วก็ 22.77 แล้วก็ 23.37 ไล่ขึ้นไปนะครับ ตรงนี้ที่ 61.8% กราฟก็จะ ขึ้นมาตรงนี้ ซึ่งจะมีแนวต้าน 22.09 ก่อน นี่นะครับ ถ้าผ่านได้ก็จะไปเจอ trend line แล้วก็ไปเจอแนวต้าน 22.28 แล้วก็จะไปเจอ แนวต้าน เป้ายืดขยายแรกเลยนะครับ 22.40 นะครับ ส่วนในกรณีที่กราฟ ปรับตัวลงนะครับ เผื่อว่ามีข่าวอะไรที่ทำให้เงินเยนปรับตัวลง เราก็จะไปหาเป้ายืดขยายลงไว้เลยก็ได้นะครับ เป้าลงก็วัดจาก หาสัญญาณแท่งเทียนกลับตัวจากจุด High ลงมา Low แล้วก็ไปที่จุด Retracement นะครับ กราฟปัจจุบันอยู่ตรงนี้ เราก็ย้อนกลับมาดู High ก็คือตรงนี้นะครับ เป็นเขียวอุ้มแดง Bearish Harami ทุบลงมาเป็นเขียวกลืนแดง Bullish Reverse Bullish Engulfing เขียวกลืนแดงปรับตัวขึ้นเจอ pin bar ตัวนี้ทุบลงมา ก็หาเป้ายืดขยายลงไปเลยครับ ลากจากจุด High ลงมา Low แล้วก็ไปที่จุดพักตัว Retracement นะครับ ก็จะได้เป้าแรกคือ 21.80 นี่ครับ มันไม่ค่อยเห็นนะครับ 21.80.50 เดี๋ยวเราบันทึกไว้ครับ เป็นรายวันเป้าลง 21.80 เป้าที่ 2 21.50 อันนี้ 100% เป้าที่ 161.8% ก็คือ 21.02 นี่ครับ ก็ได้เป้ายืดขยายลงมานะครับ ค่าเงินเยนตอนนี้ก็เคลื่อนที่อยู่บนเส้น trend line เส้นแบ่งเส้นนี้นะครับ เป็น ถ้ากราฟเคลื่อนที่อยู่ด้านบนเส้นแบ่งตรงนี้จะมีแต่ จะเป็นแรงขายนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดขาย นะครับ แต่ถ้าเคลื่อนที่อยู่ข้างล่างนี้ก็จะเป็นจุดซื้อ นะครับ ค่าเงินเยน วันนี้ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นนะครับ ตาม กราฟแท่งเทียนเขียวแท่งล่าสุดนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ ทั้ง 4 กราฟ spot แท่ง ค่าเงินบาท แล้วก็ค่าเงินเยนนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นด้วยความตั้งใจที่อยากจะแบ่งปันความรู้กราฟให้กับทุกคน ดังนั้นถ้าเพื่อนๆชอบและอยากสนับสนุนในสิ่งที่เราทำนี้ โปรดกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ